สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนทั้งแฟนเพจพร้อมเด้อ ทั้งสองช่องทางทั้ง Facebook แฟนเพจ แล้วก็ทั้งช่อง YouTube หนาวจนสั่นเลยทุกคนเลย ว่าบ่หนาวก็บ่ว่าเด้อหนาวอยู่แล้ว หนาวน้อยหนึ่ง น้ำมื้อเช้ามันลม พัดวีวีสีหนาวๆนี่จักหน่อยขึ้นมานี่แหละขึ้นง่ายนี่มา ไปซั่นน่ะขอเดี๋ยวลงสาวแล้วอ้อน้ำเข้าแบบบ่แม่นนักปลาเด้อพี่น้องนักน้ำเด้อบัด นักน้ำเด้อพี่น้องนักน้ำ ผมรีบน้ำมาก่อน ก็พอได้ตื่นกันอยู่ บ่ถือเนาะทางนี้ มันมีอันป่านี้หลายบ่ถือเนาะค่อยว่าได้ ปลาบ่อยู่ป่านี้เฮ้ย ปลามันชอบอยู่หม่องเป็นแปลนโล่งๆนะ สังเกตเบิ่งเวลามันถือปลานะ โอ้ย ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่ตะพังก็ได้ เอาขึ้นมาบ้านเจ้าฮะ เหยียบมองนี่นี่มองมันแข็งๆยับเข้ามาอีกโยบมา ยึก มองขัวมือเจ้านะ
เลย
นั่นไอ้ปลาหลุดกับปลา
แม่กา โอ้
โอ้ปลาหล่น เจ้าเหยียบมองขี้ตมมันก็ตรูดลงแล้วมองมัน ถ้าบ่เหยียบมองหันผมไม่มองเหยียบเนาะ
เอาใหม่
เอาใหม่ เอาเนี่ยคันใหม่บ่ขาดได้ ฮะ โอ้เจ้าได้ไม่จ่ายดึงเก่ากัน
ไม่จ่ายดึงเอาเอา
เอาใส่ ไปเดินต่อพี่มานอกพี่ เอ้ย จักหนาวสั่นหรือว่าหนาวหยังนี่ สั่นหนาว
ก็ดีได้ใหม่ โอ้ยตัด
<coughs> ไม่ยูคาซะมันงามเลยเนาะ พุ่นน่ะ สูง สูงเสียดฟ้า ออกกำลังกายออกกำลังกาย นั่นแหละว่ะเนาะหนาวเฮ้ย จะได้วอร์มร่างกายร่างกายจะได้ อันนะสดชื่น <coughs> บรรยากาศยามเช้าๆทุกคนเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆเย็นสบาย หัวลมออกหัวลมตาเดือน12ทุกคน
โอ้ลบตอกเลือดที่สี่
หัวลม หัวลมอวยหัวลมเต่า ไปแล้วลูกพี่เข้าไปแล้วหุ่น แม่นบ่ เฮ้ย บ่ได้เบิ่งอันทะเบียนรถลาว
แม่นแล้ว
ค่อยฝัน ว่า พอเล่าเขามาเล่าวานเขามาแถวเล่าจิตนี่แหละ เดี๋ยวบ่ได้จะไปบอกความฝันสู่พวกไม่ออกเขาฟังก่อนเทื่อเขาจะซื้อเลขนำ อาทิตย์เนาะ พอเขาฝันนี่คันฝันคืนเลขออก ก่อนเลขออกสู้ว่าเขาฝันแต่เมื่อคืนนี่นะ มันอาจจะ เป็นการ ทายหวยได้เลย ไปซาเล้งคู่ใจเขา ซาเล้งเขาแก่ดอกว่าแต่เขาก็ใส่คือเก่าหั่นแหละ ท้องฟ้าสีครามบวกกับแสงแดดอ่อนๆยามมื้อเช้าแสงแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ย โอ้เพื่อสิโค้งบ่ โอเคไปไม่มีรถถนนว่างถนนโล่ง เดี๋ยวมารุ่นอีกด่างที่หาทุกคนเอ้ยรุ่นอีกฮะ
โอ้ยน้ำปิวปิวอยู่ทางผ้าพุ่น พยายามจับพยายามลง
ใส่
หนาวเลยมันนี่
เฮ้ยหนาวอีกเลย ไม่ค่อยลงอีกเลย เอ้ยมันกระเท่ด้วยเลยเอ้าเป็นตากล้องให้คอยแต่เจ้า
พอแล้วกล้องตัดคลิปแล้ว
ตัดทีเลยเนาะ
เอาเลย
โหซะหนาวเลย โอเคโอเค ไปยังกันนะหายาสูบ
เดี๋ยวคือมาลืม
ฮ่าฮ่าอดเอาเดียวกันแล้ว โอเคก็เด้อคนเด้อเดี๋ยวลงจับไข่ดามไข่ดางที่หาบัดนี้
หนาวเลยเบรกลงไม่หนาว
แถวนี้แหละโอเคโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
ปลาบอดนะ
ขอบขอบใจหลายสำหรับทุกคนเข้ามารับชมเนาะโอเคก็เด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย หนาวคือ พูดโพ